วันนี้แม่มีเพลงใหม่มาให้หนูนะคะหนูเคยฟังเพลงนี้ไหมคะหนูเคยฟังเพลงนี้ไหมคะไม่เคยเลยอันนี้แม่เปิดก่อนว้าวรู้ใจฟังมาลูกน่ารักริบบี้ orange, yellow, blue, and purple too. Yeah. วันนี้แน่ก็มีดอกไม้ดอกไม้เดี๋ดูกันนะคะนี่ดอกไม้สีอะไรบ้างนี่วทำไมมีรูกดีราฟเพราะเป็นอนุบาลดีราอันนี้สีอะไรคะสีสีอะไรคะอาชิสีอันนี้สีอะไรคะสีบูมีสีอะไรคะสีบูสีอะไรคะ แต่แม่สิคะ purple blue green purple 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 blue ต่อไปแล้ว blue blue purple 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 blue yeah เกมค่ะไหนคะไม่มาได้แล้วนี่นี่ไงไม่เอามาให้เลือก เราแม่ก็มีดอกไม้มาให้เลือกเราจะมาให้พวกหนูตัดหนูจะเอาสีอะไรกันคะ,ะเอาอย,อาอยสีสูสีบูอ่ะอายุอายุสีทิ้งอายุสีบูแม่เอาสีเพิ่มอีกหน่อเอาเป็นใจให้ก่อนนะอ่าเด็กๆเลือกสีดอกไม้กันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตัดกระดาษเป็นดอกไม้กันดอเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้คะสัดได้เลยแบบนี้ก็ได้ดูตามที่หูมาค่ะ่ะมีการดอกไม้อ่ะคว่ำทะลุเราได้ดอกไม้ของเราแล้วนะคะเราก็ฟั่ำ

นี่เดี๋ยวหนูระบายสีตามตามที่เขาเขียนชื่อเลยนะคะหนูรู้ไหมคะว่าเขาเขียนว่าอะไรอันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรคะอันนี้อ่านว่าอะไรคะว้าวเก่งอันนี้อ่านว่าอะไรคะว้าวไอีิอ่านออกนะหรอไอนิ้เก่งจังว้ายดอกไม้คว่นแล้วหยิบขึ้นมาลุก อายุจะอายุจะระบายดอกนี้อายุต้องถามแม่ว่า what color is is อายุถามแม่ว่า what color is is อ่าถามถามแม่ค่ะ what color is is ดม่ดังค่ะ is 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 อ่ะ purple เก่งอ่ะชี้ถามแม่สิชี what color is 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 blue is is blue เกม what color is it อ่าเกงอะหามแม่กับสิยิ้มาหา what color is it สี is is pink Bing เก่งมากไปช่วย p u ก p l e เกัมาก Orange, and and yellow. Yellow, Blue, purple, uh, red, pink, orange, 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 yellow, green, and purple too. Các bạn looks so pretty too, okay, Red, and pink, orange, and yellow, blue, pink purple oh, Oil, blue, pink. We'll yellow blue. and purple too. Yellow, blue, and purple too. flowers? Flowers are growing, and the flowers are <went> Day 2, red and blue. orange and yellow, blue and purple, too. Red, orange, yellow, blue and purple, too. Pink, flowers, flowers flowers that ground,

好好